คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิว Alphard ว่า feeling เป็นยังไง เนียนขนาดไหน ขับใช้งานเป็นยังไง การทำงานของ EDFC เป็นยังไง รอติดตามครับผม สวัสดีครับผมพบกับโบ๊ท KC Racing อีกแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า Alphard 30 นะครับผมข้างหลังก็จะเป็นเจ้า Fortuner นะฮะที่เราได้รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ถ้าเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้หรือไปดูตรงนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปแปะลิงก์เอานะครับผมเจ้า Alphard คันนี้นะฮะก็มาจัดชุดใหญ่เลยนะครับเป็น strut Tein Flex A นะครับผมแล้วก็ชุด EDFC เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันก่อนดีกว่านะครับผม เริ่มต้นกันเลยที่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว controller ตรงกลางนะครับ ก็คือจะอยู่ในห้องโดยสารนะ คือตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่ควบคุมทุกอย่างแม้กระทั่งตัวมอเตอร์ตัวทุกอย่างเลยนะครับ ที่เป็น option ของ EDFC นะครับผม ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เราเคยรีวิวกันไปเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็น controller นะครับผมมีหน้าที่คอยรับสัญญาณแล้วก็ควบคุมมอเตอร์นะครับ ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับผม หน้าตาอย่างนี้จะมี2อันนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่โน่น นี่ก็จะเป็น Signal Converter นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ใน EDFC Active Pro เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีถ้า Active ธรรมดาจะไม่มีตัวนี้นะครับ เพราะว่า Active Pro นะครับ มันปรับ ความหนืดเนี่ย4ทิศทางเลยก็คือซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมปรับ4ล้อเลยนะครับ มาดูกันที่ strut ครับผม strut Tein Flex A อุ้ยเบากว่าอันตะกี้เยอะเลย <laughs> Tein Flex A นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็น strut สไลด์กระบอกนะครับ โหลดเริ่มต้นเนี่ย1นิ้วถึง2นิ้วจะให้ feeling ที่ดีที่สุดนะครับผม แต่ถ้าเผื่อ อยากโหลดมากกว่านี้ก็จะเป็นพวก RSR Tein KW อะไรพวกนี้เรา มีหมดนะครับผมเพราะว่าตัวนั้นก็จะเป็นสายหนึบตัวนี้เนี่ยเป็นสายพ่อบ้านแม่บ้านนะครับผมนั่งได้พ่อแม่ไม่บ่นเมียไม่บ่น แต่อาจจะบ่นเรื่องราคา <laughs> เอ้ยลืมบอกเลย ตัวนี้นะครับปรับความหนืดได้16ระดับนะเพื่อนๆลืมบอก มา ไปดูกันที่ด้านหลังนะฮะตัวด้านหลัง ที่มันเล็กจังวะ นี่ด้านหลัง Flex A เป็นอย่างนี้นะครับผมหัวปรับใหญ่ขนาดนี้เลยไม่ใช่ครับ เป็นหัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เล็กๆไม่ได้เป็นหัวปรับคลิกนะครับ ก็คือปรับตรงนี้นะครับผมตัวเวลาเราติด EDFC เนี่ยเราก็จะเอามอเตอร์สวมเข้าไปตรงนี้นะครับ แต่นี่เดี๋ยวเรา ฟองน้ำใส่ไว้ก่อนเผื่อมันเป็นรอย มาดูสปริงของเขาซะก่อนนะฮะโอ้โหใหญ่มาก เพราะรถเขาน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆแล้วก็นี้ก็เป็นถ้วย strut เนี่ยเวลาปรับความสูงต่ำคือปรับตัวนี้นะฮะด้านหลังนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ในชุดของ EDFC นะฮะเหลือหนึ่งอย่างที่เราไม่ได้รีวิวเพราะมันอยู่ไกลนะฮะ ด้านโน้นนะผม ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวมอเตอร์นะฮะอย่างที่โบ๊ทได้รีวิวไปในหลาย ๆ คลิปนะตัวนี้ก็มีหน้าที่หมุนปรับความหนืดของตัวโช้คแหละนะครับผม ก็คร่าวๆนะฮะชุดนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปรีวิวทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิว Alphard ว่า feeling เป็นยังไง เนียนขนาดไหนขับใช้งานเป็นยังไง การทำงานของ EDFC เป็นยังไง รอติดตามครับผม
Later.
พี่บอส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 
ฮะ อะไรวะ
ถ่ายคลิป
ให้ถ่ายแล้วเหรอ อันนี้ไหนเลยวะ สวัสดีฮะวันนี้เรา
พัทยาครับ
ฮะอะไรนะเฮีย
อยู่พัทยาแล้วครับ
ไม่ได้ ยายเราผมหลับไปนานขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้นะเราขึ้นมาอยู่ในเจ้า Alphard 30เรียบร้อยแล้วฮะ feeling ด้านหลังเนียนมากเลยครับ คันนี้เนี่ยใส่เป็น Tein Flex
Flex A
A ใช่ไหมลืมแล้วหลับไปแป๊บเดียวลืมเลย
กับชุดปรับความหนืดอัตโนมัติตามความเร็วรถ
อ่าฮะเท
EDFC Active Pro นะครับ
โอ้ยเนียนมากเลย
เนียนนุ่ม
ตะกี้ว่าจะแกล้งหลับเพิ่งหลับจริงเลยวะเนี่ย
นี่ไม่ติดเคอร์ฟิวพาไปลองเชียงใหม่แล้วเนี่ย
<laughs>
อ่ะเข้าเรื่องอันนี้ก็ เดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะครับไม่ใช่เฮียครับคนขับรถ เดี๋ยวผมคนขับรถ KC กดให้ดูก่อนนะครับเฮียอยู่นู่นครับนั่งอยู่นู่นนะครับ เห็นไหมโอเคโหมดคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆก็รู้กันแล้วแหละก็ เฮียอธิบายสำหรับคนที่เพิ่งมาดูแล้วกันนะโอเค โหมดแรกนะครับก็คือ manual นะครับ ปรับ manual มือเลยครับ อยากได้เบอร์ไหนปรับไปเลยครับโหมดที่ 2 GA ก็ จะมีแรง G นะครับ เวลาเบรก
คือจับแรงจีอย่างเดียวใช่ไหมเฮีย
ใช่ อันนี้จับแรง G อย่างเดียวอ้างอิงค่าจากโหมด manual นะครับ แรงเบรกเข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวา โหมดต่อไปที่แนะนำก็คือ SA ก็ตั้งตามความเร็วรถ
อย่างเดียว
เพื่อนๆอยากจะความเร็วเท่าไหร่โช้คเบอร์อะไรใส่ไปเลยครับ เมมได้เลยนะครับ โหมดที่เฮีย recommend ก็คือ GA พร้อม SA นะครับ ก็ใช้ทั้ง ความเร็วอัตโนมัติ ใช้ทั้งแรง G อัตโนมัติ ประมาณนี้ครับ
ส่วนใหญ่เราเซตให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเบอร์อะไรเฮีย
ก็เริ่มต้นนะครับโบ๊ทก็ คือเฮียถามจริงๆอ่ะเราต้องไปขับ manual ก่อนโบ๊ทว่าลูกค้าชอบเบอร์
อ่าฮะ
8 สมมุตินะ ลูกค้าใช้โช้คชุดนี้แล้วชอบเบอร์ 8 เวลาเฮียตั้งเฮียก็จะตั้งความเร็วต่ำเนี่ยให้นิ่มกว่า 8 แล้วความเร็วสูง ก็ให้น้อยกว่า 8 เพื่อให้มันคุมค่ากลางเอาไว้ แค่นั้นเองแล้วเราก็ไปแต่งเอาเนียนเอาจะทีละ
อืม
10 กิโลเมตร ทีละ 20 กิโลเมตร
เราเลือกได้หมดเลย
แล้วแต่ความเนียนใช่ครับขึ้นกับลูกค้าเลยแต่นิ่มจริงครับ
อ่า ในด้านหลังนิ่มมากเลย
ขับสบายเหมือนนั่งอยู่ในบ้านนะครับหลับแน่นั่งข้างหลังเนี่ย
เหมือนนั่งอยู่ในบ้านเลยเฮียแต่บ้านมันวิ่งได้นะเนี่ย
ตัวนี้โบ๊ทย้ำสเปคให้เพื่อนๆหน่อยก็คือ Flex A เนี่ยมันไม่สามารถปรับสูงได้เท่าเดิมนะ
ใช่มันโหลด
อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าหลายท่านเข้ามาเนี่ยอยากจะได้ความสูงเท่าเดิม แต่อยากใส่ชุดนี้ ไม่ได้ครับผม
เฮ้ยผมขอย้ายที่นั่งแป๊บนึง รู้สึกว่าแดดมันลงเยอะ
ค่าโหลดเริ่มต้นคันนี้ก็จะอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับตี3เซนแล้วกันโหลดได้มากสุดก็ประมาณ5เซน คอนเซ็ปต์เฮียเนี่ย Tein เนี่ยสำหรับคนที่ใช้ความเร็วสูงยิง106 107 108ตลอดหรือชอบมุดชอบอัดหรือแต่งจัดๆก็ ทางร้านก็จะมีแบรนด์อื่นให้นะครับเพราะเฮียมีความรู้สึกว่า Tein เนี่ยทำงานได้ดีมากในช่วงความเร็วต่ำมีเด็กนั่งมีผู้ใหญ่นั่งนะครับไม่ได้เน้นสายซิ่งเน้นเป็นรถครอบครัวจริงๆตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ขับสบายครับไม่กระแทกไม่อะไร แต่ในเรื่องความเร็วสูงๆความหนึบเฮียว่าก็ยังเป็นรองพวก strut mono หลายๆตัวนะครับซึ่งตั้งแต่ใช้มาเนี่ยยังไม่เคยเจอ strut ยี่ห้อไหนก็ตามนะครับที่ cover ทั้งด้านความเร็วต่ำและความเร็วสูงซี่เปลี่ยนชุดเดียวแล้ว cover หมดเฮียว่าไม่มีนะครับ
KW ที่เราไปลองวันนั้นมันก็ค่อนข้างแน่นกว่านี้เนาะเฮียเนาะ
แน่นกว่านี้ครับแน่นกว่านี้แต่ว่าถ้าความนั่งสบายอะครับเอาว่าความนั่งสบายจริงๆของคนนั่งแถวกลางอะ Tein นั่งสบายกว่า แต่ถ้าอารมณ์ handling คนขับ KW เฮียว่าขับสนุกกว่า นะครับ
สบายแอร์เย็นมาก
แอร์เย็นสบายครับผม อ่ะโบ๊ทอธิบายให้เพื่อนๆต่อเร็วจะถึงเชียงใหม่แล้ว
เฮ้ย
เร็วๆเดี๋ยวน้ำมันหมด
อันไหนดีอธิบายเรื่องไหน
ก็ไม่มีอะไรเนอะก็คันนี้ก็พามาขับรถลองดูครับลอง
อืม
feeling ก็ก่อนจะส่งลูกค้า ก็เป็นมาตรฐานเราก็มาขับมา
ใช่
test นะครับก็พวงมาลัยก็โอเคไม่มีอะไรนะครับศูนย์เสริมตรงเรียบร้อย
ว่า
จอ EDFC ทางเราก็เซตให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ
คือลูกค้ามารับรถไป
ใช้เลยครับ
เอาไปใช้เลยแต่ว่าแค่ก่อนที่ เราจะทำการ set up เนี่ย เราจะได้ถามลูกค้าก่อนนะครับว่า เวลาลูกค้าจะใช้เนี่ยอยากให้มันเริ่มต้นความเหนื่อยที่เท่าไหร่ให้ปรับที่เท่าไหร่ต้องถามลูกค้า
ใช่ สมมุติถ้าสมมุติว่าโบ๊ทเป็นตีนผีหน่อยขาซิ่งเนี่ยโบ๊ทชอบความหนืดประมาณเบอร์4นะสมมุตินะ เวลาเฮียตั้งเฮียก็จะตั้งเริ่มต้นสัก8แล้วไปจบที่ประมาณเบอร์2 ทำไมเฮียไม่จบเบอร์0เลยอ่ะเพราะเฮียมีความรู้สึกว่า
อืม อ่าใช่
เบอร์ความเร็วสูงสุดที่เราใช้หรือเราคีย์ให้ลูกค้าเนี่ยจังหวะนั้นเผื่อเราเบรกเราเข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวาเนี่ยเฮียอยากให้โช้คมัน drop ลงอีก ถ้าเกิดเราไปตั้งปลายทางที่เบอร์0เวลาเราเข้าโค้งปุ๊บมันก็ไม่มีติดลบนะ
อืมใช่
ตัวนี้จะไม่มีติดลบ1ติดลบ2ไม่มีนะมันก็คาเบอร์0เนี่ยเฮียก็รู้สึกถ้าเราไปตั้ง
ใช่
maximum เลยเนี่ยเวลาเราเบรกเวลาอะไรเนี่ยมันไม่ไปละ
อืมใช่
เฮียก็เลยอาจจะเหลือเบอร์ท้ายๆไปสัก2เบอร์นะเพื่อที่เอาให้เวลาแรง
อืม
G มันจับได้เนี่ยให้มันทำงานมันจะได้รู้สึก โอเค
อ่าประมาณนั้น
นี่คือคอนเซ็ปต์นะแต่ว่าไม่ได้เป็นแนวของเฮียที่เฮียชอบแล้วกันแต่สมาชิกท่านไหนมีวิธีปรับที่เนียนกว่านี้ ถูกใจหรือถูก feeling ก็ตามสบายนะครับวันนี้ไม่มีข้อจำกัดนะครับ
ใช
เล่นเองได้เลยครับผม
่ เฮ้ย feeling ด้านหลังสบายมากเฮีย
โอ้ขับสบายจริงนั่ง เป็นไงครับตากล้องสบายไหมครับ นั่งนิ่งเลย มันเป็นรถเหมือนเรานั่งรถอะไรบนเหมือนรถ จะเรียกว่ารถอะไรเหมือนรถบ้านเคลื่อนที่เหรอรถ
เหมือนชานทัวร์เลยเฮีย
ขับไปเนิบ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 สบายนุ่ม
ไปนิ่มๆสบายคือแบบเดิมๆอ่ะบดนั่งหลังไม่ได้เลย
อ่ะทีนี้เดี๋ยว
เวียนหัว
ขอแทรกเนี่ยนะครับ ข้างหน้ามันจะเป็นโค้งนะครับ เดี๋ยวก็จะให้สมาชิกดูนะครับเนี่ยครับ
ตรงจอว่า EDFC มันปรับยังไง
ตรงจอนะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสไปที่จอนะครับเนี่ยครับพอเดี๋ยวเราเข้าโค้งขวานะครับ โช้คซ้ายมันจะยืด มันจะปรับโช้คซ้ายแข็งกว่า เราลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายจะหนืดขึ้นครับ เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเราแบบแรงให้ดูนิดนึงเนี่ย เห็นไหมครับ ซ้ายขวามันจะไม่เท่ากัน แล้วเราเบรกจืด เห็นไหมครับ เนียนจัดเลยครับ
เออ
ดีมาก
เรื่องดีว่ะ
ฟังก์ชันนี้ดีมากๆครับผม พอเราเหยียบคันเร่งนะครับผมปื๊ดเห็นไหมครับ หน้าหลังจะไม่เท่ากันแล้วครับ ไล่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ โช้คก็จะปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอสมมติเฮียจะเบรกนะครับปื๊ดหน้าจะเกือบเหลือศูนย์เลยครับ เห็นไหมครับ ต่ำลงไปเหลือ3ละ หน้าไม่ทิ่มเลย แจ่ม
อืม
มากขอบอกครับผม
คือมันเหมือนกับว่า มัน balance รถแหละ
ใช่ คือมันทำให้ โช้คเนี่ยมันทำงานเนี่ยตามสภาพถนนจริงๆซึ่งจริงๆอ่ะโบ๊ท
อืมใช่
โช้คในกลไกการเซตวาล์วของแต่ละยี่ห้อเนี่ยพวกเนี้ยที่เขาเรียกว่า twin disc หรือวาล์ว multi-disc ปรับแรงอัตโนมัติเนี่ย คือในนั้นอ่ะมันเป็นแผ่น shim บางๆเนื้อมีความหนาต่างกัน มันก็จะช่วยในระดับหนึ่งอยู่แล้วโบ๊ทว่าที่ความเร็ว
อืม
ที่โช้คกระแทกแรงๆ หรือโช้คค่อยๆลงเนี่ย มันจะแปรผันอยู่แล้ว แต่มันจะไม่ได้แปรผันให้เห็นแบบชัดเจนเหมือน
นะฮะ ชัดเจนแบบนี้ใช่อันนี้คือปรับแบบ
ถูกใช่ครับผม
real time เลย
คือเขา fix ความหนืดไว้ความหนืดหนึ่งแล้วก็แปรผันตามแผ่น shim แต่ตอนนี้เราสามารถกำหนดรูวาล์วข้างในอะโบ๊ทให้น้ำมันมันไหลน้อยไหลมากได้เลย ตามความเร็วรถและแรง G
อันเนี้ยเฟียวอันนี้เฟียว
อันนี้เฟี้ยวจริงๆครับ สุดจริงๆ อยากให้โช๊คอัพทุกยี่ห้อมีอย่างนี้มั่งอะครับ มันจะได้ไปให้สุดเลยครับ
คือมันสบายตรงอะไรรู้ไหมเวลาเนี่ยอย่าง Alphard อะสบายเพราะว่า Alphard อะถ้าเพื่อนๆรู้กันดีนะ ถ้าเราจะปรับหัวโช้คอะครับเราต้องยื่นเข้าไปแบบสุดแขนเลย <laughs> ไกลมาก
ใช่ แล้วลูกค้าก็จะบอกพี่ครับ
ร้อนมือ
ร้อนมือครับ แขนพองครับ ปรับให้ผมหน่อย จริงๆก็เราปรับให้ฟรีตลอดนะ
มันไกลมาก
ถ้าลูกค้าสะดวกแวะมาได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะปรับเองก็ระวังพอเรายื่นมือขึ้นไปเนี่ย
ใช่ มันไกลครับมันร้อน
ใช่ครับ พอลูกค้าบอกว่าร้อนสะดุ้งปุ๊บเอามือชนขึ้นเรียบร้อยครับ เขียว
แหก
แหกครับผมใช่ครับ ก็ตัวนี้อำนวยความสะดวกครับผม ถือว่า
คือได้ทั้งความสบายเนาะ
happy happy อันเนี้ยใช่
แล้วก็ได้ทั้ง
ถ้าเฮีย
สมรรถนะ
ใช้รถรุ่นนี้และเอาออกมาเป็นรถในรถครอบครัวนะ พากิ๊กพาอะไรไปเที่ยวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกของเฮียครับ แน่นอน โอเค
ฮัลโหลครับพี่แนน
ฮะ เดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวไม่อยู่ ล้อเล่นครับ คนพูดมักจะไม่ทำคนทำมักจะไม่พูดครับ อันนี้คอนเซ็ปต์นี้ใช้ได้ครับเชื่อเฮียครับ
อุ้ยไหลอ่ะไหลอ่ะ
โอเค วันนี้แล้วก็
เดี๋ยวเราส่งรถ
สนุกสนุกขับรถเล่นนะพากันไป
เออ
แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ย หรือก่อนหน้านี้เรามีถ่ายทูนซีรีส์เนอะทูนซีรีส์ฟอร์จูเนอร์นะ
เออ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยด้านบนนี้นะครับ
เดี๋ยวอย่าลืมไปดูนะครับ บอกได้เลยแม่งโคตรแจ่มครับ โช้คอะไรก็ไม่รู้สุดจริง ๆ สุดของสุดแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะในคลิปต่อไป
ประมาณนี้ สำหรับวันนี้นะครับ
ผมคนขับรถ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
KC Racing ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
โอเค
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากลูกค้านะครับฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมโบ๊ท KC Racing แล้วก็คนขับรถของ KC Racing เนี่ย
สวัสดีครับ
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย